เห็นเจ้าของบ่อยากเห็นเจ้าของนำแม่นบ่ยามเว้านี่แม่นบ่
เห็นเห็นอยู่
อยากเห็นนำแม่นบ่คันอยากเห็นนำสิสูดมาพี่
เออสวดไปอีกหน่อย
สิสูดมาพี่ โอเคไหม
เออเออโอเค
อ้าวจัดการเลยพูดเลย
บัดนี้สิสิเล่าประวัติของอาจารย์ยาวัดหนองวัดหนองงูเหลี่ยม ประวัติของเพิ่นนี่สุดยอด อยากฟังบ่ล่ะ
อยากฟัง
<laughs> เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังกันอยากฟัง
อ้าว
ตอนนั้นเพิ่นได้อายุสิบเก้าปี เพิ่นบ่ทันได้บวชเดะ แต่งงานกันกับเมียเพิ่นแล้ว เมียเพิ่นก็ได้ลูกกันสองคน แล้วก็เมียก็ไปมีผู้ใหม่ แล้วก็เลาก็เลยอกหัก ก็เลยได้มาบวช มาบวชแล้วบัดนี้ ได้พรรษาหนึ่งก็ปรากฏว่า อยากสึกบัดนี้พออยากสึก ออกฮ้อนโหอยากสึกไปไปนั่งอยู่ ที่ไปสึกเอาเองก็ย้านเขาว่าอิหยังล่ะ มันบ่เต็มเพิ่นก็เลยไปหาอาจารย์ อาจารย์ก็บ่สึกให้
อืม
บัดนี้ก็เลยไปหาผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยสึกให้ สึกให้แล้ว บัดนี้รู้จักไปไปนำเมียเมียว่า เมียมีผู้ใหม่แล้วเมียบ่รับคืนแหม เมียบ่รับเราคืนบัดนี้เราก็เลย ขึ้นไปตึกอยู่กรุงเทพพู้นเดะนี่ขึ้นไปตึกชั้นที่ชั้นที่เจ็ดสิโดดตึกตายบัดนี้
อาจารย์ผู้เนี่ย
อาจารย์ผู้นี้สิโดดตึกตายมื้อนั้นได้สองทุ่มแล้วเราตัดสินใจที่ตายแท้ๆล่ะเราเทศน์สู่ฟัง มื้อนี้ต้องตายให้ได้ เพราะว่าเสียใจเมียมีผู้ใหม่ แล้วเขาสิเลี้ยงลูกดีบ่ส่ำเพิ่นบ่จั่งซี้นะเพิ่นคิดไปหลายอันหลายอย่างดีบ่ดีบ่ลองบ่ต้องรับรู้บ่ต้องเห็นตายดีกว่าแล้วว่าขึ้นไปชั้นเจ็ดแล้ว
อืม อืม
มันก็เป็นดาดฟ้าเนาะเหลียวลงมาเห็นรถเห็นหยังพอจิมปิมนี่ล่ะ
อืม
ตัดสินใจหลับตาแล้วแล้วว่า ดิ่งลงไปค่ะก็โดดลงไปอย่างจังเลยว่าเนี่ยวืดลงไปพอตั้งแต่หลุดออกจากอาคารได้ขั้นชั้นที่สองนั่นล่ะมือบักใหญ่บัดนี้ใหญ่อีหลีตีใส่เอิกเด่นกลับขึ้นมาหม้องดาดฟ้าคือเก่า
โอ้
เป็นมือบักใหญ่แล้วก็เว้าว่า เจ้าน่ะเป็นลูกศิษย์ข้อยมาแต่ใดแต่ใดเจ้าตายบ่ได้เจ้าต้องกลับไปบวชคือเก่าว่าซั่นเสียงบักใหญ่
ตอนตอนนั้นน่ะแกบวชหรือยังเนี่ย
บวชมาเทื่อหนึ่งแล้วสึกสึกออกไปเทื่อหนึ่งแล้ว
โอ้
สิกลับไปเอาเมียคืนแหม
เออเออเออ
เด่นขึ้นมามามาตกดาดฟ้าคือเก่าแล้วก็หูเมียขึ้น เอ๊ะกูคือบ่ตายวะ
แกว่านะ
เออกระเด็นกระเด็นขึ้นมาน่ะ บาดนี้ ก็เลยนั่งอยู่ นั่งสมาธิอยู่โดนเติบมีพระฤาษี อยู่ในนั้นบ่ฝันเด้เพิ่นว่า สักไม้เฒ่าย่างมาไปกลับไปบวชอยู่พุ่นน่ะบ่ต้องหัวซาดอกผู้ญาผู้หญิงเขาไปแล้วก็ไปมันมีบุญอันมันมีบุญนั่นค้ำกันมีบุญนั่น ที่มาเนี่ย ร่วมกันส่ำนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่า
กลับไปบวชว่าซั่น เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยย่างนำนำมันที่สักไม้เฒ่าปู่ฤาษีมา
อืมอืม
นำมาแล้วเพิ่นก็เลย มาแล้วขึ้นรถ แล้วก็มาลง บ่รู้ว่าสิต้นปลายสาเหตุที่ไปลงไส แต่ปรากฏว่าบัด บัดว่าลงแล้วมันเป็นบ้านนั่นล่ะ วัดมีวัดหนองงูเหลี่ยมน่ะ
อืม
มาหูเมียอยู่หั้นเขา ก็เลยมีพระอาจารย์อยู่ก็เลยบวชให้เพิ่นอีก บวชแล้วบัดนี้ ก็มีพระ อยู่หั้นแล้วเพิ่นเก่งปลูกของเก่าเนาะเพิ่นปลูกเอาของเก่านำวัดเอา
อืมอืม
บัดนี้อาจารย์นี่ก็เลยอยากเรียนนำเพิ่นก็บ่ให้เรียน
อืม
บัดนี้ก็เลย เราก็เลยเฮ็ด เราก็เลยพอบวชไปอีกได้สามพรรษา ก็มีปู่ฤาษีมาบอกว่าเนี่ย ตั้งศาลาหม้องนี้เด้อศาลาสังจังหันจังเพลน่ะ บ่มีเงินจักบาท
ในในความฝันแกไหมนี่
บ่ได้ฝัน
มาบอก
ตอน
เป็นนิมิตเลย
นั่งสวดมนต์อยู่เป็นนิมิตมาเลย ก็ว่าให้เอ้าสิสร้างได้จั่งใดเราว่า บ่มีเงินจักบาทเนาะบวชนะไปสวดมนต์ก็ได้จักบาทเพิ่นใส่ซองให้แต่ละร้อยสองร้อยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยมันสิสร้างมันสิบวชมันสิเฮ็ดได้หรือปู่เนี่ย เออได้ได้ได้ซั่นสร้างศาลาหม้องนี้เด้อซั่น บาดนี้ มันเป็นป่าเด้วัดหนองงูเหลี่ยมบ่มีหยังเลยแต่กี้เป็นป่าดงดิบพุ่นน่ะ
อืม
บาดนี้เราก็เลย นั่งสมาธิไปอีก บาดนี้ มีรถแล่นเข้ามาบาดนี้ แล่นเข้ามาแล้วก็จอดกึกรถรถแมคโครอันเขาแก่มานั่นแหม
อืม
อาจารย์อาจารย์ว่าซั่น อันขุดวังใดเนี่ยสิเพิ่นสิสร้างศาลาสิตั้งหม้องใดว่าซั่น เอาผู้ใดบอกมาล่ะอาจารย์ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ผู้ใดบอกมาก็เดี๋ยวนี้
อืม
เอ้ามันมีผู้ไปบอกอยู่ว่าให้มาขวดแมคโครแต่งไอ้หม้องสิตั้งศาลาเนี่ยว่าซั่น
อืม
เอ้าก็หม้องนั้นแล้วล่ะเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้
เออ
อ่าหม้องนั้นล่ะว่าซั่น อันเพิ่นจ่ายเงินไปว่าซั่นเพิ่นจ่ายเงินแล้วว่าซั่น ผู้เฒ่าว่าซั่น ฮ้วย ผู้ใดน้อบัดนี้เนี่ยเพิ่นคือบ่มารับขวัญเหรอซั่นว่า พอดีเพิ่นก็ขุดแมคโครลงไป เฮ็ดอยู่ประมาณสามชั่วโมงน่ะแล้วเสร็จเป็นพื้นที่ละเอียดเลยบัดนี้ เขาก็เอาแมคโครขึ้นรถได้เขาก็ไปมิดซีรีเพิ่นก็บ่ได้จ่ายเงิน
อืม
บาดนี้หลังจากนั้นแล้ว นั่งสวดมนต์อยู่โอ้ยสิได้เงินไสเนาะมาสร้างศาลาบัดนี้ อันถมที่ก็ถมแล้วแล้ว จักว่าสิได้เงินไสบัดนี้คันอยากสร้างก็ได้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ทันโดน ซุมแมคโครคือเก่านั่นล่ะ อาจารย์ อันมีผู้บริจาคกันมานี่เนี่ยเพิ่นว่าให้สร้างศาลาตั้งบังเนี่ยซั่น เพิ่นให้แก่เสามาส่งเนี่ยซั่นส่งลงหม้องใดซั่น
โอ้
บัดนี้ซุมแก่เสาก็มาเอาลง สามสิบหกต้น
อืม
ศาลาแล้วอ่ะ เริ่มแรก เฮ็ดหลังคาอะไรอย่างเรียบร้อย บ่ได้จ่ายเงินจักบาทว่ามีผู้จ่ายแล้วว่าซั่น
โอ้
อาจารย์บ่ได้จ่ายเลย บาดนี้
ปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ย
เออ หลังจากนั้นแล้วเฮ็ดศาลาแล้วแล้วแต่กระเบื้องบ่ได้ปูเด้
อืม
พระลูกวัดพระหยังก็ เพิ่นอยู่ได้สามปีเพิ่นก็เลยว่า อันอาตมาสิไปธุดงค์เด้อแม่ออกพ่อออกแต่ว่า สิไปเริ่มมาแต่สกลนครสิย่างมาเอาว่าซั่น
อืม
ไปกับพระลูกวัด สิบสององค์
อืม
พระบวชใหม่ผู้หนึ่ง เป็นเป็นสิบสาม ไปแล้วไปในเขานั่นเขายังบ่รู้แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเป็นป่า เข้าไปในในภูนั่น เลยไปนั่งสมาธิพากันฮอดบางพักเนาะ
อืม
ไปพักอยู่แล้ว เขานั่นมันชื่อว่าเขาหยังนะจำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่ บัดนี้ พอไปนั่งแล้ว ยามมื้อเช้ามาพระหายสององค์บัดนี้ พระลูกวัดหาย
พระพระที่ไปด้วยกันน่ะนะ
ที่ไปด้วยกันหายไปสององค์ เอ่อกดก็บ่เห็นสัพพทนก็บ่เห็น เห็นแต่ห้อยหม่องนั่ง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้า อาจารย์ว่าซั่นพระซุมไปนำกัน พระลูกวัดหายสององค์เนี่ยพระอาจารย์ว่าซั่น เอาว่าซั่งว่าแท้ว่าซั่น คือจังนั่งสมาธิอยู่นำกันอยู่มันไปทางใดว่าซั่นนำหาซอยกันแหมว่าซั่น บัดนี้พระลูกวัดทั้งหลายก็เลยหาซอยหาไสก็บ่เห็น บ่เห็นดอกอาจารย์ว่าซั่นเอิ้นหาไสก็บ่เห็นว่าซั่น บัดนี้ เพิ่นก็เลย มามาพอออกมาขับรถด้วยซั่นบัดซุมมันที่ไปนำกันน่ะ
อืมอืม
ผู้ขับรถให้เพิ่น ขับรถ ขี่ออกไปหมู่อันอันหมู่เจ้าไปทางนั้นเด้อมอมซั่นเพิ่นบอกน่ะ
อืม
เดี๋ยวอันอาจารย์สิไปลัดทางตีนเขาทางพุ่นว่าซั่น เที่ยว่าเพิ่นอันนั้น บัดนี้พอแต่ขี่รถออกไปหน่อยหนึ่งประมาณจะครึ่งกิโลนี่ล่ะ เห็นเหลียวเบิ่งคือยังผีบ้านี่ย่างนำทางแต่ว่าเหลียวเบิ่งจั่งหนึ่งคือพระนี่
อืม
ห่มลายๆเหลี่ยงๆว่าซั่น ย่างสักไม้กระเท้าออกมา เอ้าเอ้าจอดจอดจอดซั่นพระตัวนั้นเพิ่นสิไปไสถามมันดูว่าซั่นเพิ่นเห็นพระเฮาบ่ซั่น บัดนี้ เพิ่นก็เลยจอดรถ โอ้ยสิไปไสน้อข้าน้อยซั่น หลวงพ่อสิไปไสซั่น ไปทางหน้าพุ่นละซั่น ไปนำบ่สิไปส่ง ห้วยคันเปิดรถก็ไปนำ คันบ่ให้ไปก็ไปก่อนโลดเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยเว้านักเลงเนาะพระจังไดเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
เออ
มันเป็นจั่งใดก็เด่นมันพอก็บ่พอก็เด่นคันที่ขึ้นมาก็ขึ้นมาแฮงฟ้าวพระลูกวัดแฮงบ่เห็นเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
เออ
โอ้ยพระลูกวัดเจ้าให้เจ้าไปจอดรถตรงนั้นเด้อเพิ่นเลยว่าจั่งซี้บัดนี้
อืม
ผู้ที่สักไม้เท่าเว้านำกันอยู่น่ะ
เออ
นั่นเจ้าไปถ่ายอยู่หม้องหั้นเดี๋ยวมันเคยออกมาปองนั่นล่ะซั่น มันสิมีทางสามแยกเด้อหม้องหั้นไปจอดรถถ่ายอยู่นั่นล่ะเพิ่นเลยว่า แล่นไปทางนั้นอ้อมเขาไป ไปจอด จอดคือเพิ่นว่าน่ะ อันมองนี่เตียนมองนี่ติหลวงพ่อซั่นเลี้ยวไปเลี้ยวไปทางข้างเด้อนี่จักว่าลงรถเถิงบ่เห็นบาดเนี่ยสิว่าส่งลงน้ำน่ะ ฮอดแยกนั่นเลี้ยวหาบ่เห็นแล้วบัดนี้
เออเออ
ห่วย โอ้ยคันผู้ข้าเว้าผิดไปเว้าเกินล่วงเกินพระครูบาอาจารย์ก็ เอาโหสิเด้อเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ ใจให้แม่นลูกพาลูกวัดบ่เห็นเพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะ
เออ
บัดนี้ สิจอดรถอยู่โดนเติบเฮ้ย เพิ่นตัวแล้วว่าหลวงพ่อองค์นี้ซั่น ขี่รถเข้าไปจักหน่อยด้วยซั่น เห็นตั้งแต่พระลูกวัดสององค์น่ะย่างมอกกอกมอกกอกออกมาปองนั่นล่ะ กี่วันก็ขาด
ว่ามันตายแล้วว่าแม่นตัวนี้
เออ กี่วันก็ขาดมอมพากันไปไหนมั่งในกฎเดี๋ยวนี้ซั่น อุ้ยมีหลวงปู่พาไปไปธุดงค์น้ำเพิ่นซั่น ลงทางแมวซั่นอุ้ยพ่อนาอาจารย์ก็ดีแกเราวันนี้มันพระเลยวางสิ
อืม
มามามาขึ้นรถกลับไปโอ้ยแบบนี้เสียเวลาไปทางใดก็บ่บอกหมู่บอกพวก <laughs> มันว่าน่ะ
อืม
มามาขึ้นรถซั่นขึ้นรถได้ก็มา ย่างธุดงค์มาเด้ ผู้ขับรถก็ขับไปถ่ายอยู่ข้างหน้าไปเรื่อยๆบ่ขึ้นรถแต่ว่าเพิ่นเอารถไปนำอยู่รถนั่นแก่พวกน้ำกินพวกบาตรพวกหยังนี่ล่ะ
อืม บ่เพิ่นบ่ขึ้นรถนำ อืออือ
ฮอดบ้านใดค่ำบ้านใดก็คือ แวะนั่นแล้วก็ยามมื้อเช้าก็เดินธุดงค์ต่อสั่นไปเรื่อยๆจังซี้นะ
อือ
บัดนี้ซั่วสิฮอดวัดเพิ่นเนาะ บัดนี้ไปนั่งสมาธิอยู่ หมู่บ้านนั่นบัดเสียงไห้แซวแซวอยู่
อืม
<coughs> เอ้ามอมเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือไห้คักแท้ว่าซั่น ห่วย เพิ่นก็เลยว่าบ่มีคนตายหรือว่าซั่นซุมมอมว่า
อืม
<coughs> เพิ่นเป็นหยังน้อว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยย่างธุดงค์ไปกายบ้านหลังนั้นล่ะบ้านที่มีคนตายน่ะ พอกายไปแล้ว เพิ่นก็เลยมนต์เอา โอ้ยมาแต่ไสน้อนิมนต์สันจังหันอันบ้านคนตายได้บ่น้อว่าซั่น เอ้าคันนิมนต์พระเพิ่นก็อยู่สันตัวเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้บ้านหลังนั้นน่ะไปนอนอยู่ทุ่งนาตาย ได้สามมื้อ บัดนี้ผู้ที่ตายน่ะไปนายามมื้อเช้าเคยมากินข้าวอยู่นำแม่ซุมื้อ บัดนี้มื้อนั้น ออกไปนาแล้วได้สามโมงก็บ่เห็นเข้าบ้านก็เลยเอิ้น ไปนำเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด ไปฮอดหยังเหยียดชิงนิ่งอยู่จ้ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย ขับรถรถไถเดินตามน่ะเข้าเกียร์ถอยแล้วใส่กับเสาเถียงนาเนี่ย ยืนตายชิงนิ่งอยู่ มันหลอกคนแล้วบัดนี้
อืม
ผู้ใดก็ไปกันบ่ได้แล้วบัด <laughs> ก็เลยนิมนต์อาจารย์นี่แหละไป ไปสวด สวดแล้วก็อยู่ซื่อๆขี้ดินไงกุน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 มาแหม เพิ่นก็เลยว่า ดวงวิญญาณน่ะ ถ้าบ่ตัดกิเลสบ่ตัดตัณหาเนี่ย มันจะบ่สงบเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยเอิ้นดวงวิญญาณนั่นมามาฟังเทศน์มาบ้านเจ้าของพี้ล่ะเอิ้นมานำเพิ่นก็มานำมาแล้ว
อืมอืม
เพิ่นก็เลยเทศน์เทศน์เทศน์จบ เพิ่นก็เลยนิมนต์ให้อยู่จน จนบุญแล้วเว้าง่ายๆจั่งซี้ล่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยย่างต่อไป <coughs> หลังจากนั้น เพิ่นก็เดินธุดงค์มาเรื่อยๆมาพ้อเณรน้อยอีกบัดนี้ <laughs> อันแบบว่าคนจำชาติได้นะ
อืม
ไปเห็นอาจารย์ย่างอยู่หนทาง <laughs> แล้วว่า อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปไปนำแหน่ซั่นตอนบ่ทันได้เป็นนั่นนี่เลยเป็นเด็กน้อยอยู่ประมาณเจ็ดปีนี่ล่ะ
อาจารย์แกไปทำอะไร
เพิ่นเดินธุดงค์ไปเยี่ยมที่กับวัดเพิ่นน่ะ
โอ้แล้วก็ไปเจอเด็กคนนี้
ไปเจอเด็กผู้นี้
อ่า
อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไป อัน ให้ไปนำแหน่จื่อบ่ได้ติจื่อกันบ่ได้ติเคยบวชนำกันอยู่หรือว่าจั่งซี้
เด็กน้อยคนนั้นน่ะพูดนะเออ
เด็กน้อยคนนั้นว่าขึ้นมา อายุเจ็ดปีนี่ล่ะ
ชื่อชื่อเด็กอะไรเด็กผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
โอ้
เณรน้อยเพิ่นเอิ้นแต่เณรน้อยน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ
เออเออ
เพิ่นก็เลยแปลกเพิ่นก็เลยจอด อันว่าจั่งใดก็ละน้อย <laughs> ก็เลยว่าจั่งซี้
เออหลวงตาพูดอ่ะ
โอ้ยน้อยน้อยแหละเคยบวชนำกันอยู่เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าบวชแต่เหิงเนาะคือหัวก็ได้เจ็ดปีนึง โอ้ยตั้งแต่กี้ไปเดินธุดงค์นำกันนั่นงูกัดตายหั่นนี่จื่อได้บ่เพิ่นเลยว่าจั่งซี้เณรน้อยเพิ่นนั่น
อืม
เอ้า <coughs> ตอนใดเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อืม
ชื่อเบิ่งคักๆนั่งเบิ่งตั้งสมาธิเบิ่งคักๆว่าซั่นเณรน้อยบ่ทันได้บวชได้เป็นเด็กน้อยเพิ่นว่า
อืม
บักหนึ่งนั่นอยู่ศรีบุญเรือง อันบักหนึ่งหั่นอยู่หนองบัวลำภู แล้วบักหนึ่งอยู่สกลนครเนี่ยซั่น หมู่เดียวกันที่บวชตะเกียซั่น ไล่ไปไล่ไปไล่ไป เอ้าเขาอยู่หลายปานใด เดี๋ยวนี้มันสิอายุ บักนั่นนี่สี่สิบ แต่ว่าบักอันนั้นอยู่ศรีบุญเรืองนั่นมันสิได้สี่สิบเก้าว่าซั่น
อืม
เว้า ห่วยคือแปลกแท้เนาะบัดนี้ลุงนะ มันเว้าออกมาได้จั่งใดผู้น้อยๆนี่ เป็นจั่งใดเกาะจั่งค่อยได้มานี่ เอ้าตอนนั้นเนาะสิเว้าให้ฟังเด็กน้อยเพิ่นก็เลยว่า ตอนนั้นน่ะไปธุดงค์นำกันพระพระสี่องค์เจ้านี่ล่ะผู้หนึ่งมันเลยว่าจั่งซี้
เอ อจิ้มหน้าเอา
เออเจ้านี่ล่ะผู้หนึ่งว่าซั่น เอาจั่งใดว่าซั่นคือบ่รู้นำเอาว่าซั่น เจ้าจื่อเบิ่งคักๆเด้อตอนนั้น ไปน่ะไปภูหน่วยนั่น งูกัด งูกัดนั่นน่ะเจ้าเป็นผู้สวมขึ้นรถ เจ้าจื่อได้บ่ว่าซั่น สวมขึ้นรถ อัน ก็เลยไปใจขาดอยู่ครึ่งทางอยู่ทมแต่แหมซั่น
อืม
อาจารย์ก็แล้วโอ้ แม่นติก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะอาจารย์
เออ
ไม่ไม่ไม่ เอานี่คือมาจั่งซี้บัดนี้ว่าซั่น มาเกิดใหม่แล้วว่าซั่นว่า
<laughs> เออ
โอ้ว่าซั่นเพิ่นก็จื่อได้ดีว่าหมู่เพิ่นน่ะถูกงูกัดตอนตอนตะเกีย
อืม อืมอืม
บัดนี้
สมัยเดินธุดงค์นำกัน
แม่น บัดนี้ก็เลย เฮ็ดได้บัดนี้ว่าซั่นขอบวชนำคือเก่าว่าซั่นไปไสก็ไปนำว่าซั่นเณรน้อยว่า
เออ
ก็เลยถามแม่พ่อกับแม่เขาเรียน กำลังเรียนบ่ต้องไปละซั่นให้แล้วบัดนี้สิไปนำอาจารย์นี่ได้ พ่อกับแม่ก็เลย เฮ็ดได้ละเท่านี้ซั่น <coughs> เอาอยากบวชก็บวชเพิ่นไปนำเพิ่นก็ได้เรียนคือเก่านั่นล่ะพ่อก็เลยว่าจั่งซี้ คันหากว่าบวชแล้วคันคิดฮอดพ่อแม่ก็โทรมาเด้อแม่สินำไปเอาว่าซั่นแม่ว่า บัดนี้หลังจากนั้นเณรน้อยก็ <coughs> ได้ได้บวช ธุดงค์ไปนำกัน เณรน้อยนั่นก็ ธุดงค์ไป พอไปฮอดบ้านนั้นบ้านนี้ก็พักไปเรื่อยเนาะ บอกเลขนำทางเนี่ย พอออก งวดนี้ตัวนั้นเด้อคุณเณรน้อย
โอ้
ล่างอย่างเดียวสิบหกพุ่นแล้ว
<laughs> บอกบอกนั่นเลย
<laughs> ออกเป้งเลย
เหรอ
บอกมาเรื่อยๆถือกมานำทางเป็นละหวย
บอกว่าข้างนะ
นั่นล่ะ หลังจากบวชบวชใหม่แล้วนั่นแหม
อืม
มานำกันเป็น
ตอนที่แกบวชใหม่ๆ
เออ
เป็นเณรน้อยใหม่ๆเนี่ย
เออ บวชแล้วก็บอกมาเรื่อยๆก็บอกจั่งใดก็ถือแต่ว่าบ่บอกหลายตัวบอกแค่สองตัว
อืม
บัดนี้ถือกมาเขาก็นำแล้วซุมบรรดาเซียนเลขเนาะ
อืม
อยู่ไสวัดใดวัดใดก็นำนำนำเพิ่นไปฮอดไสแล้วนำไป <coughs> ไม่ผู้ใจใหญ่ก็รวยพู้นแหล้ว เณรน้อยองค์นั้นบอก
อืม
บัดนี้ สุดท้ายเณรน้อยองค์นั้น นี่ล่ะพรรษานี่ล่ะ เข้าพรรษาจั่งซี้ล่ะ อั่น พอออกมาทางนั้นพู้นแหม สุรินทร์รู้จักว่าเพิ่นบอกเลขถูกมารอเอาบัดนี้
อืม
นิมนต์ไปไปอยู่วัดพู้น บัดนี้
มาหล่อนิดหน่อยไป
รอเณรน้อยไป เพราะว่าพ่อออกนั้นมีแผนไว้ว่าสิเอาเลขให้รวยกับหม้อง
อืม
อาจารย์ก็บ่ให้ไปบัดนี้ อ้อยขออาจารย์เนี่ยว่าสิไปหาหมู่เด้เณรน้อยมีมีหมู่อยู่บ้านนั่นล่ะอยากไปแรงอยู่ว่าซั่นสิไปหาหมู่ว่าซั่น
เออ
โอ้ยอย่าไปเถาะน้อยว่าซั่นมันสิถูกต้มเดะเดี๋ยวนี้อาจารย์เลยว่าจั่งซี้
เออ
บาดนี้ก็ไปอีหลีแล้วบาดนี้ขอได้ก็เลยไปไปนำพ่อไปบอกเลขบ่ถูกสองงวดบ่ได้สันฮอดข้าว
เขาบ่ให้กินข้าว
เขาฮอดบ่หัวซาบัดนี้
โอ้ยแต่แม่นเฮ็ดไปทั่วเนาะ
บ่หัวซาแล้วบาดนี้ก็เลยโทรหาอาจารย์อาจารย์ขอโทษว่าซั่น <laughs> เณรน้อยว่า
อืม
คิดฮอดอาจารย์ยังได้สิได้กลับไปพุ่นว่าซั่นบ่ไหวดอกบัดนี้สั่งจังหันก็บ่ได้สันฮอดบ่ผู้ใดฮอดมีผู้ใดเว้านำว่าซั่น
บอกเลขบ่ถูก
เอออาจารย์บอกแล้วตั่วว่าอย่าไปอย่าไปว่าซั่นมันเป็นกรรมติว่าซั่นขอกลับคืนไปแหน่มารับแหน่ว่าซั่นอาจารย์ก็เลยเหมารถไปรับเอา
จากหนองงูเหลือม
จากหนองงูเหลือมเปียวอยู่พุ่นน่ะ
เจ้าอยู่สุรินทร์
สุรินทร์พุ่นน่ะออกมาแล้วก็มาเป็นบ้าเป็นบอเดะซุมื้อนี้
ใครใครเป็นบ้าเป็นบอ
เณรน้อยองค์นั้นล่ะ
แล้วคนที่จำชาติได้เนี่ยนะ
นั่นล่ะ
โอ้ทำไมแกเป็นบ้า
เป็นบ้าเป็นแบบบ่
บ่เต็ม
บ่ บ่เต็มแล้วทีหลังที่จากกลับมาบัดนี้
โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
อาจารย์ อาจารย์ก็เลยก็เลยสึกให้สึกให้แล้วไปอยู่นำพ่อนำแม่ก็บ่เรียนหนังสือก็เป็นคนเกไปเลยแหม
อืมจากที่จำชาติได้นะโอ้เสียหมดเลยเนาะ
เออ เสียมัน
กรรมเก่ามนต์เก่าหรือเปล่าวะเนี่ย
บัดนี้หลังจากนั้นแล้วอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกทุกคนน่ะอย่าอย่าลืมคำอาจารย์ที่อยู่ในวัดคันใดก็ก็ต้องเอาตามครูบาอาจารย์บอกอย่าไปคือเณรน้อยเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
เออ เออ